สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น pickacard แล้วก็เป็นหัวข้อที่ ถอนหายใจเล็กน้อย คืออ่านได้ค่ะ แต่ว่าไม่ชอบอ่านเลยอ่ะ ก็คือเรื่องโชคลาภ เพราะว่ามันมีความคาดหวังอยู่ในคำตอบค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่เข้ามาฟังนะคะ แต่คิดว่า คิดว่านะ คนที่ตามพี่หมอมาเนี่ยจะใหม่จะเก่าจะอะไรก็ไม่รู้ล่ะ ถ้าฟังกันหลายๆคลิปนี่น่าจะเริ่มเก็ตแล้ว เวลาพี่หมอพูดถึงโชคลาภว่า เออ เราควรตั้งความหวังกับมันแบบไหนนะ งั้นก่อนจะเปิดก็พูดอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเผื่อเป็นคนใหม่ๆบังเอิญมาเจอคลิปแล้วก็เปิดใจเข้ามาฟังกันนะคะ เอ่อ เรามองหาโชคลาภในไพ่หมายถึงว่าให้ไพ่ทำนายให้เราฟังว่าเรามีไหมอะไรอย่างเงี้ยตามหัวข้อที่เราตั้งขึ้นมานะคะ แต่หนึ่งเลยคือถ้าขึ้นว่ามีนะ พี่หมอไม่อยากให้คาดหวังว่า หูย งั้นงวดนี้ใส่เต็มนะ ไม่ว่าจะลาวฮานอยรัฐบาล เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันไปถึงเพื่อนบ้านแล้วนะคะ เออ ใส่เต็มเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย พอไพ่ขึ้นว่ามีปุ๊บใส่เต็ม ก็จะบอกอย่างนี้ค่ะ เหมือนกับทุกๆคลิปที่พูดจะตลอดเลยนะคะ ก็คือถ้าที่ผ่านมานะ คุณรู้สึกว่า โอ๊ย หนูดวงเฮง หนูซื้ออะไรก็ถูก หนูมารีเช็คเฉยๆแหละว่างวดนี้ซื้อได้ไหม อ่า ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นคุณซื้อเลยนะ แล้วแต่เลย เพราะบอกเองเนาะว่า อ่า เราเฮงนะ แต่แปลว่าพื้นดวงคุณเนี่ย มันมีของเก่ามา อ่า แต่ถ้าเกิดว่าบางคนถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ไม่ได้ถูกเยอะ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือมันมีโอกาส แต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ หรือบางคนเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยถูกเลยอย่างเงี้ย แต่มาฟังแล้วไพ่ดันบอกว่ามีโชคมีลาภ อันนี้พี่หมอจะบอกว่า ลองเล่นดูก็ได้ อ่ะ ลองเล่นดูก็ได้ แต่อย่าเล่นเยอะ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีเลยเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ว่าจะได้แบบพลิกชีวิตอะไรเราขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ไม่แน่ไง แต่มันก็ไม่แน่นะ งั้นใช้คำว่าอะไรดีอะ เล่นเท่าที่จ่ายไหว อ่ะ แล้วก็เล่นแบบเผื่อใจนะคะ ถ้าเกิดว่าจะไปเสี่ยงโชคแนวนั้นนะคะ แล้วก็มันไม่จำเป็นค่ะ คำว่าโชคลาภนะ พูดเหมือนเดิม เหมือน เหมือนที่พูดทุกครั้งนั่นแหละ ว่ามันไม่จำเป็นเลย ว่ามันจะต้องอยู่แค่วันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหก นะ มันไม่จำเป็นเลย มันสามารถเป็นโชคจากทางอื่นได้ บางคนอาจจะขึ้นแบบอยู่ๆมีมรดกตกทอดมา นี่ก็โชคแล้ว บางคนส้มหล่นเดินไปเจอเงินตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันได้หลากหลาย หัวข้อเนี้ยจริงๆมันกว้างนะ แต่ว่าคนไทยหรือว่าคนส่วนใหญ่อะแหละ ไม่ต้องคนไทยหรอก คนส่วนใหญ่ก็จะไปโฟกัสเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชค ขอโทษค่ะ การเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันไม่ใช่เจตนาหลักของพี่หมอในการทำหัวข้อโชคลาภ อันนี้ก็ถือว่าพูดก่อนนะ พูดก่อนให้เคลียร์ก่อนนะคะ จะได้ไม่มีคอมเมนต์ใต้คลิปในลักษณะที่ โอ้โห ไม่เห็นจะแม่นเลย เออ บอกมีเกณฑ์โชคลาภไม่เห็นจะถูกเลยหวย พี่หมอไม่ได้บอกว่าคุณมีเกณฑ์ถูกหวยไหมนะคะ ถ้าอย่างนั้นค่อยมาว่ากัน เพราะว่า เอ่อ ช่องยังไม่ดังหรอก แต่ว่าช่องมันก็เริ่มมีคนมาเม้นเยอะขึ้นนะเนาะ แล้วมันก็จะเจอคอมเมนต์ประเภทที่เหมือนเขาไม่ได้ดูเราจริงๆ ไม่ได้รู้จักเราจริงๆ มาค่อนข้างเยอะ คือเม้นอย่างเงี้ยพี่หมอจะรู้เลยว่าคนเนี้ยไม่ได้ฟังคลิปเราจนจบหรอก เผลอๆไม่ได้ฟังตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ แบบเขาไปฟังแค่ช่วงที่เขาอยากฟังแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ตรง กับที่เขาอยากฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ไม่อยากให้บรรยากาศในช่องมัน คือฟังได้นะ พี่หมออ่านได้นะคะ ใจกว้างพอ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าคนอื่นๆที่เห็นเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้อยากเห็นคอมเมนต์แนวนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าคอมเมนต์ประเภทนั้นมันเป็นคอมเมนต์ที่มีประโยชน์ นะ อ่ะ แรกๆเนี่ย ไม่ได้สนใจเลย แบบไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะ ก็แค่ปล่อยคอมเมนต์ไป แต่หลังๆอ่ะมันจะมีคอมเมนต์ประเภทที่เริ่มรู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีค่ะ แต่แค่เหมือนมันจะมี วิธีซ่อนละกันเนาะ เอาเป็นว่าก็ซ่อนเข้าไปแหละ จะได้ไม่ให้แบบเสียบรรยากาศเฉยๆ อ่า แค่นั้นเองนะคะ อ่า แล้วก็ขออีกนิดนึงนะ ช่องเนี้ยเพิ่งทำมาได้แค่ยังไม่ถึงสองเดือนเลย คิดว่าถ้าคลิปนี้ลงเนี่ย ก็ยังไม่ถึงสองเดือน นะคะ ยังไม่ถึงสองเดือนดี หลายคนอาจจะเห็น เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง ว่าช่องมันสร้างมาตั้งแต่ปีไหนอ่ะ เป็นปีแล้วจริงค่ะ แต่ว่า เพิ่งมาทำจริงจัง หมายถึงว่าทำคลิปแบบเนี้ยจริงจังไม่ถึงสองเดือน ส่วนที่สร้างมาเนี่ย พี่หมอเอาไว้ใช้ ลงดวงรายปีของลูกดวงส่วนตัวนะคะ ไว้ส่งคลิปให้เขาค่ะ ซึ่งไม่ได้เปิดเผยที่ไหน ไม่ได้แชร์ให้ใครอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า คอมเมนต์ มันจะมีคอมเมนต์ที่มาฟลัดประมาณว่า อ่า ไม่แม่นเลย ดูมาสี่ห้าหกปีแล้ว อันนี้ก็คือน่าจะผิดช่องนะคะ ไม่ใช่ช่องพี่หมอนะคะ แล้วก็ ถึงแม้จะไม่ใช่ในช่องก็ตามนะคะ ทำ ทำอันเนี้ยแรกๆอะค่ะ มันเป็นแค่งานอดิเรก แต่ที่เพิ่งดูให้คนอื่นเนี่ย มันเพิ่งสามปีจะสี่ปี มันก็ยังไม่สี่ปีอยู่ดี อันนี้ไม่ได้แก้ตัวนะ แต่อยากให้เก็ตนิดนึงว่าอาจจะผิดช่อง ไป ไปให้ถูกช่องนะ ไม่ใช่ช่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็ เอ่อ เหมือนเดิม นะ เหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เหมือนเดิมก็คือให้เลือกสำหรับไพ่ที่ทุกคนชอบนะคะ เลือกกองสิ pickacard เนาะ เลือกกองไพ่กับหัวข้อโชคลาภในระยะนี้ อ่า กองก็เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกิดว่าใครรู้สึก ทัดใจ อ่า รู้สึกว่า ชอบ สำรับไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทดไว้ในใจแล้วก็กด Time Stamp ไปฟังก็ได้ถ้ารอไม่ไหว แต่ถ้าอยากฟังของเพื่อนๆกองอื่นไปด้วยก็ได้ ถ้าไม่ได้คิดอยากจะกลับมาเล่นซ้ำนะ แต่ถ้าเกิดอยากกลับมาเล่นคลิปนี้ซ้ำนะคะ ก็อย่าฟังนะ ต้อง ต้องเก็บไว้ไปฟังในอนาคตแทนนะคะ โอเค เดี๋ยวให้เวลา สิบ วิ พูดเกริ่นมาเยอะมากเลยวันนี้นะ ให้เวลา สิบ วินาทีนะคะ ในการเลือก ใน ในการเลือกกองไพ่ที่ชอบ แล้วเดี๋ยวพี่หมอจะมาเปิดอ่านให้ฟังว่าแต่ละกองเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคลาภบ้างไหม อ่ะ เริ่มจับเวลา โอเค ครบเนาะ น่าจะถึง สิบ วินาทีนะคะ งั้นเราเริ่มจาก กองที่หนึ่งเหมือนเดิม นะ กองที่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาขยายห้าใบเหมือนเดิมด้วย ขอดูหน่อยว่าโชคลาภในระยะนี้ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งเป็นยังไง มีไหม แล้วถ้ามีมาจากทางไหน เป็น อ่า โชคลาภประมาณไหน ได้มากได้น้อย อะไรอย่างนี้นะคะ เรามาดูพลังงานกัน หกเหรียญ มีใครไปใช้วิธีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ จุดเลขธูปใดๆ ขันน้ำมนต์ใดๆนะ คนที่เลือกสำรับนี้ จริงๆพี่หมอแอบเล่นแล้วพี่หมอก็เล่นสำรับนี้แหละ เออ แต่พี่หมอไม่เคย จะบอกว่าไม่เคยจุดเลขธูปก็โกหกนะ แต่จุดให้ลูกดวง อืม สี่ ไม้ และ Empress นะคะ ขอไพ่ขยายก่อนนะ ให้ชัวร์ ขอดูไพ่ขยายหน่อย สักห้าใบนะ อืม อืม จริงๆอ่ะมันขึ้นไพ่เหรียญให้พี่หมอใบเดียวเองอ่ะ ก็คือไพ่หกเหรียญ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย อยากให้ออกหนึ่งเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ที่แบบบ่งบอกแบบชัดเจนไปเลยว่า เอ้ย กองเนี้ยนะ มีโชคลาภชัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถึงจะไม่ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะ แต่พี่หมอมองว่าคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งอ่ะ มีเกณฑ์ คนที่เลือกกองที่หนึ่งหรือสำรับที่หนึ่งเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภ ทีนี้เราลองฟังว่าโชคลาภที่ว่ามันจะมาจาก ไหนได้บ้าง แล้วก็เป็นแบบการเสี่ยงโชคได้ไหมนะคะ อ่าการเสี่ยงโชคเป็นได้อ่ะบอกก่อนเป็นได้ แต่มากน้อยพูดไปแล้วเนาะไม่อยากพูดซ้ำละ มากน้อย อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคน พื้นดวงคืออะไรคะ ถ้าทางโหราศาสตร์นะคะ หลักโหราศาสตร์ไทยเนาะ ก็คือการ ที่เขาคำนวณจากวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิด ก็เช่นลัคนาสถิตอยู่ที่ไหน ดาวแต่ละตำแหน่งอะค่ะอยู่ในภพอะไรนะเขาเรียกพื้นดวงของแต่ละคน หรือถ้าเราเข้าใจง่ายๆคือตอนเราเกิดมาทุกคนเกิดมาในช่วงเวลาที่แตกต่างกันวันเวลาสถานที่มันแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นดวงมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันหายากมากๆที่มันจะมันจะคล้ายกันนะคะ มันหายาก นะ เพราะฉะนั้นพื้นดวงไม่เหมือนกันก็แปลว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะไพ่ไพ่ทาโร่เองอะสามารถมองหาได้ อ่าสามารถมองหาได้ว่าในพื้นดวงของแต่ละคนน่ะมีไหมในเรื่องนี้ แต่พี่หมอพูดออกมาไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันคือดวงรวม พี่หมอไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาเล่นพื้นดวงเป็นยังไงเนาะไม่เคยเห็น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแบบไพ่คือเปิดพื้นดวงแบบไพ่หรือว่าไม่เคยเห็นเอ่อ ลัคนาหรือว่าอะทางโหราศาสตร์อะพี่หมอก็ไม่ได้ผูกออกมาให้ทุกคนนะคะ เพราะไม่รู้ว่าใครเข้ามาเล่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตอบไม่ได้ว่าแต่ละคนน่ะจะถูกมากจะถูกน้อยจะมีพื้นดวงโดดเด่นในเรื่องนี้ไหม เพราะฉะนั้นเคยพูดไปแล้วเราจะสังเกตยังไง ให้สังเกตจากของเก่าเรา หมายถึงอดีตที่ผ่านมาในชาตินี้แหละค่ะไม่ต้องชาติหน้านะ เอ้ย ไม่ต้องชาติที่แล้ว เออ เพราะเราคงไปรู้ไม่ได้ เอาที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ตั้งแต่เล็กจนโตมาถึงจนถึงทุกวันนี้มันมีโชคลาภบ้างไหม นั่นแหละเป็นตัววัดพื้นดวงตัวเราได้ประมาณหนึ่ง อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ว่าได้ประมาณหนึ่งนะคะ ทีนี้ตอบก่อน โชคลาภน่ะมีแน่ มาแน่ แต่อาจจะไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชค อ่า งั้นต้องใช้คำว่าคนที่เลือก สำรับแรกหรือกองแรกเนี่ย จะไปเด่นในเรื่องของโอกาสทางการเงินค่ะ เช่นการทำงานให้ได้เงินมา มันจะเป็นโชคในลักษณะที่ทำอะไรก็ง่ายกว่าชาวบ้านเขาอะได้เงินง่ายกว่าเขาทำแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสำเร็จง่ายกว่าเขา อย่างสมมติว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ย เราขายของอยู่ ร้านเราขายอ่ะสมมติขายขนมไทยแล้วกันเนาะ ร้านข้างๆก็ขายขนมไทยเหมือนกัน แต่ร้านเราขายดีมากเลย เนี่ยเขาเรียกว่า พื้นพื้นดวงเรามันโดดเด่นในเรื่องนั้นอะไรเงี้ย หรือว่าช่วงเออไม่ใช่สิ หมายถึงว่าไอ้โชคลาภของเรามันเด่นขึ้นมาในเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของลาภปากนะกองนี้มีสำหรับนี้มีค่ะคือมีเกณฑ์ในเรื่องของแบบอยู่ๆก็มีคนแบบพาไปกินนู่นกินนี่กินนั่นอาจจะเป็นในพานั้นมันก็เป็นโชคลาภนะเพราะว่าอยู่ๆมีคนมาเลี้ยงข้าวอ่ะเราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ เออเราก็ไม่ต้องเสียทรัพย์สินของเราไม่ต้องเสียเงินเราไม่ต้องควักกระเป๋าเรานะคะก็นับว่าเป็นโชคลาภแบบนึงนะนับว่าเป็นโชคลาภแบบนึงนะคะ แต่หลายคนน่ะพี่หมอเข้าใจแหละคนที่มาเล่นน่ะอยากฟังโชคลาภจากการเสี่ยงโชคงั้นเอาใจคนที่มีโชคทางด้านนี้หน่อยอ่ะนี่เฉพาะคนที่มีโชคทางด้านนี้นะหรือ หรือหากเราไม่มีหรือมีน้อยแล้วอยากลองก็ได้แต่ขอร้องเลยอย่าเอาจนแบบหมดตัวนะไม่ได้สนับสนุนขนาดนั้นนะคะก็คือพอดีพอดีหอมปากหอมคออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากรู้ว่ามันจะได้มาจากทางไหนเมื่อกี้พี่หมอเกริ่นแล้ว ว่าคนที่เลือกสำรับนี้หรือกองนี้เนี่ยเขาชอบแบบมีการร้องขออ่าชอบไปหา <laughs> ชอบไปแบบว่า บางคนไปไหว้พระไหว้เสร็จไหว้เสร็จเอ่อถวายนู่นนี่นั่นเสร็จหมดแล้วถึงคิวหนูละขอซะหน่อยอ่ะปักเลขธูปดูสิงวดนี้ได้อะไรอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้จากตรงนั้นล่ะค่ะก็คือมีเกณฑ์ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนจะมาจาก ผู้ใหญ่ในบ้านโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเช่นคุณแม่คุณย่าคุณยายหรือบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วก็เช่นเลขวันวันเดือนปีเวลา เกิดเวลาตายเวลาเสียชีวิตขอโทษทีค่ะเวลาเสียชีวิตของคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยหรือพศเกิดพศที่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เลขที่เกี่ยวข้องกับคนตายอย่างเงี้ยค่ะได้หรือเลขที่บ้านนะจะมีโอกาสนะคะนอกเหนือจากลาภปากนะอ่าโชคลาภจากโอกาสเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะการทำงานนะโชคที่เหนือชาวบ้านเขาเนี่ย แล้วก็โชคลาภอื่นๆเนี่ยมองว่ามันเกิดมาจากความสามารถค่ะคนที่คนที่เลือกสำรับนี้หรือกองนี้เป็นคนที่ทำอะไรได้หลากหลายมากๆนะจริงๆแล้วอ่ะมีความสามารถเยอะมาก ง่ายๆเลยก็คือความสามารถของเราเองนั่นแหละสามารถดึงดูดโชคลาภมาให้เราได้สร้างเป็นโชคเป็นลาภให้ตัวเราเองได้นะคะอ่ะ energy ดีอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ จะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคแต่เรารวยทุกวันนะ เออถือว่าคนกองเนี่ย มีโชคลาภทุกวันนะไม่ใช่มีแค่เฉพาะวันที่หนึ่งกับสิบหกนะดีกว่านะตามหลักแล้วอะนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟัง ของคนที่เลือกกองที่สองนะคะ นะคนที่เลือกกองที่สองนะคะไหนขอดูหน่อยว่า จะมีโชคลาภไหมนะเราจะมีโอกาสมีโชคลาภบ้างไหมในระยะนี้นะคะเป็นยังไง ขอดูหน่อย โอ้โห พระแม่ลักษมีมาใบแรกเลย เอ่อ ในสำรับของอาจารย์ราชัน จริงๆแทบจะ ทุกสำรับเลยค่ะ ไพ่ Empress เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไพ่เทพนะ มักจะเป็นพระแม่ลักษมี หรือไม่ก็เจ้าแม่กวนอิม จริงๆตอนแรกอันเนี้ยพี่หมอก็มองเป็นเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันนะ อาจารย์จะตีพี่หมอไหมเนี่ย แต่ก็คือพระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็ใบที่สอง ควีนดาบ และใบที่สามก็คือสามไม้ คนที่ เลือกสำหรับ หรือกองที่สองนี่ปิดประตูตายเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงโชคได้เลย มองว่ายาก เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ พี่หมอว่าพี่หมอหยิบห้าใบก่อน เออ หยิบห้าใบก่อน เผื่อเขาเห็นในนี้นะ เรา เราเห็นไพ่ Empress นะ อย่าเพิ่งแบบว่า อย่าเพิ่งปิดประตูตายสิพี่หมอ เดี๋ยวหนูตีพี่หมอก่อนเลยตอนนี้ไม่ต้องรอให้อาจารย์ตีเลย เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูที่ฟังอยู่จะตีพี่หมอก่อนเลย หนูมีความหวังนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวขอเปิดห้าใบก่อนนะคะ เพื่อความยุติธรรม เพราะคนกองแรกนี่พี่หมอก็เอ้า สิบแล้วเก้า คนกองแรกพี่หมอก็เปิดก่อนนะคะ อืม โอ้ย เนี่ย ถึงเปิดแล้วว่า พี่หมอก็พูดคำเดิมว่าปิดประตูตายไปเลย โชค ยอมให้ตีเลย โชคลาภจากการเสี่ยงโชคอ่ะ ปิดประตูตายไปเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สอง หรือสำรับที่สอง มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีจะให้อ่านว่ามีก็ไม่ได้นะ เอาจริงๆ แต่ว่ามี มีโชคลาภแบบหนึ่งที่คล้ายกับคนกองแรกก็คือลาภปาก <laughs> พูดไปแล้วนะคะว่าลาภปากเนี่ยก็ถือเป็นโชคลาภอย่างหนึ่ง เพราะเราไม่ต้องควักกระเป๋าสตางค์เราในการจ่ายตังค์ เสียค่ากินนะคะ มีคนพาเราไปเลี้ยงข้าว อยู่ๆมีคนซื้อขนมขนมนู่นนี่นั่นมาฝากอะไรเงี้ย จะได้ของฝากเป็นพวกขนมเยอะ คนที่เลือก สองสำรับเนี้ยค่ะ หนึ่งกับสองเนี่ย เห็นมาสอง สองอันเลยนะ แล้วก็ เอ่อ มองว่าโชคลาภของ ของคนที่เลือกกองที่สองในระยะเนี้ย จริงๆอ่ะ มัน มันไปโดดเด่นในเรื่องของ โชคจากทางไกล โชคจากการเดินทาง โชคลาภในลักษณะแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะมาได้จาก เอ่อ มองได้หลายอย่าง ทำไมพี่หมอถึงรู้สึกถึงพวกเรื่องของ อ่ะ บางคนนะ อาจจะมีในเกณฑ์ของการได้มรดกหรือของ ของมีค่าบางอย่างมาจากใครสักคนที่ เราอาจจะขาดการติดต่อเขาไปนานมากแล้วค่ะ อาจจะเป็น โอ้โห จะยกตัวอย่างยังไงดีอะ มันเพิ่งมีข่าวอะ แต่นั้นเขาไม่ได้ขาดการติดต่อกันนะ แต่แต่ลองยกตัวอย่างให้ฟัง มันเพิ่งมีข่าวที่ แม่บ้านไทยไหมคะ คุณป้าที่ชื่อ ชื่อป้าอะไรนะ ป้าติ๋มไหม กลัวจะพูดชื่อเขาผิดจัง ที่ว่าเขาได้มรดกจาก เจ้านายที่เป็นฝรั่งที่เสียชีวิตอะค่ะ อ่า พี่หมอไม่ได้บอกว่ากำลังคุณกำลังจะเจอใครเสียชีวิตแล้วมาได้มรดกอะไรอย่างนั้นนะนะ แต่พี่หมอแค่รู้สึกว่ามันจะมีข่าวสารบางอย่างทางไกล แล้วทำให้คุณได้โชคบางอย่างอะมา ซึ่งมันเป็นคล้ายๆกันได้เป็นมรดกได้ละอะ มันก็ต้องพูดเนาะ มันเป็นมรดกได้นะคะ แล้วก็มันก็สามารถเป็นในเรื่องของอย่างอื่นที่ไม่ใช่มรดกได้ อ่า แต่มันเป็นโชคแบบจากทางไกลอะ อ่า แล้วก็ เอ่อ อาจจะ ยังไม่เห็นในเรื่องของโชคลาภแล้วกันนะ ย้ำจังเลย คน คนที่เลือกกองที่สองบอกหมอดูก็ย้ำจังเลยเนาะ พี่หมอก็ย้ำจังเลยเนาะว่าไม่มี รู้แล้ว อ่า รู้แล้วนะคะ นอกจากโชคในลักษณะที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ยังจะมีโชคในลักษณะของการทำงาน อ่า ช่วงนี้เนี่ยทำยิ่งทำยิ่งได้ อ่า ยิ่งทำยิ่งทำให้ ยิ่งทำงานยิ่งทำให้เกิดลาภ แล้วโชคก็เข้าข้าง มีงานให้ทำตลอดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่นะ แล้วก็จะมีโชคมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ย จริงๆมรดกไม่ต้องรอให้ผู้ใหญ่เสียก็ได้อะ แต่มองว่ามีอะ อืม แค่จะได้มาในลักษณะไหนมากน้อยแค่ไหนก็วนกลับไปคำเดิมค่ะ อยู่ที่พื้นดวงนะ อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคน พี่หมอไม่เห็นนะ มันไม่มีทางนะ มาฟังสิบคนในคลิปเนี้ย สิบคน ห้าคน ร้อยคน พันคน หมื่นคนเนี่ย มันไม่มีทางเท่ากันเลย ที่จะได้เหมือนกันเป๊ะ ไม่มีทางนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ แต่มันจะมีเกณฑ์ขึ้นมาคล้ายๆกันเท่านั้นเอง คือได้มาในลักษณะคล้ายๆกันนะ ประมาณนี้ แต่จากการเดินทางเนี่ยโดดเด่นมากๆค่ะ อ่ะ แต่บางคนเป็นนักสู้ บอกพี่หมอว่า ก็รู้แหละ ย้ำแล้วย้ำอีกว่าไม่มีเกณฑ์ในวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก แต่ขอหน่อยเถอะ ถ้าอยากลองอ่ะ หาจากไหนได้บ้าง ก็ถ้าเอาจากตรงหน้านะคะ มองว่าหาได้จาก ผู้ใหญ่ใกล้ๆตัวที่เป็นผู้หญิง เช่น อายุคุณแม่ พศ พศเกิดคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แนวๆนั้นนะคะ แล้วก็ได้มาจากการเดินทางค่ะ อ่า บางคนช่วงนี้ เดินทางไปทำบุญ อ่า เดินทางไปทำบุญ แล้ว มันก็ยังไม่ใช่ฤดูกฐินเนาะ จะยกตัวอย่างยังไงดี เอาเป็นว่าเดินทางไปทำบุญกับกลุ่มเพื่อน รวบรวมเงินกัน ได้ยอดเท่าไหร่ เอาละ ลองดู ลองเสี่ยงนะ เสี่ยงทั้งเลขทะเบียนรถเพื่อนและเสี่ยงทั้งเลขยอดในการทำบุญ อันนี้ยกตัวอย่างนะ สำหรับคนที่กำลังคาดคั้นอยู่ในใจว่าอยากรู้อะ ไม่อยากรู้ part อื่น อยากรู้ part นี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็น่าจะมาจากทางนั้นให้ลอง ลอง ลองมองหาจากอะไรแบบนั้นดูนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นคนที่เลือกกองที่สองหรือสำหรับที่สองเอ็นดูมาก บอกเลย แต่อย่าโกรธพี่หมอนะ เราฟังสนุกสนุกขำๆค่ะ เนาะ ฟังให้มันเป็นแบบ enjoy นะ คลิปทำมาให้จอยไม่ได้ทำมาให้เครียดเด้อ ต่อมา กองสุดท้ายหรือสำรับสุดท้ายนะคะ โชคลาภในระยะนี้ไม่รู้ลืมหัวข้อไปแล้วเนี่ย เออ โชคลาภนะคะ จะมีเกณฑ์บ้างไหมนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สาม หกถ้วย <laughs> ห้าถ้วย ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะพี่หมอแล้วก็โกรธแล้ว โอ้โห แล้วก็ห้าไม้ไปอีก อ่ะ อ่ะ เราเปิดห้าใบก่อนนะ เราอย่าเพิ่งไปเชื่อหน้าไพ่ขนาดนั้นนะ ไหนเราดูห้าใบก่อน เผื่อมันจะมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นอยู่ แปดถ้วย โอ้โห อ่า อัศวินเหรียญ คิงถ้วย เมจิเชียน อืม อืม จริงๆ ถ้าขึ้นอัศวินเหรียญมาเนี่ย ก็พอมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภนะคะ แต่คนที่เลือกสำรับเนี้ย พี่หมอมองว่ามันเป็นเกณฑ์แบบทุกขลาภอะ คือต้องเกิดปัญหาก่อน เกิดอะไรสักอย่างก่อนอะ ที่มันเป็น เป็นลักษณะมาขัดโชคขัดลาภเรา แล้วเราถึงจะได้โชคได้ลาภมา อย่างเช่น อ่ะ อย่างเช่นนะ บางคนเนี่ย เอ่อ พี่ พี่หมอก็ไม่อยากจะยกตัวอย่างอะไรที่มันไม่ดีขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่า สมมติบางคนอยู่ๆมาปกติร้อยวันพันปีถอยรถออกจากบ้าน ไม่เคยถอยเฉี่ยวประตูบ้านตัวเองเลย ขับรถเก่งมาก ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยมีรอยขีดข่วนใดๆกับรถเลย อยู่ๆมา วันนั้นไม่รู้เป็นอะไรก็ถอยองศาเดิมทุกอย่างนะ ทำมุมทุกอย่างเหมือนเดิมปกติทุกอย่าง ตูดไปเฉี่ยวกับประตูบ้าน ขูดไปนิดนึง อืม นี่เอาแบบซอฟๆพอ แต่เรามันไม่เคยเลยไง เรามันไม่เคยมีปัญหาเลยไง อยู่ๆ รถเป็นรอย ใจเสียละ เอารถเข้าอู่ คือเสียเงินก่อน เสียเงินทำก่อน ทั้งๆที่มันเป็นรอยนิดเดียว แต่ไม่โอเคเลย ไม่ได้ไม่ชอบ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่ามันก็จะมีเกณฑ์ของโชคลาภกลับมานะ ก็คือจะได้อะไรบางอย่างกลับมาทดแทนบางอย่างที่เสียไป พอ พอจะมองแบบนั้นได้นะคะ คือจริงๆตามหลักอะไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโชคในเรื่องของแบบส้มหล่น โอกาสแบบฟลุกๆ โชคแบบฟลุกๆ มันสามารถเข้าข่ายการเสี่ยงโชคได้เลยอะเพียงแต่พี่หมอมองว่าใบอื่นมันดักเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถูกก็อาจจะถูกไม่เยอะ หรือหรือว่าก่อนจะถูกต้องมีปัญหาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียเงินก่อนอะเป็นทุกข์ก่อนอะเขาถึงได้เรียกทุกขลาภนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเกณฑ์โชคลาภของคนสำหรับที่สามในลักษณะของการเสี่ยงโชคมันมีอยู่ แต่ถ้าถูกจะถูกไม่เยอะ หรืออาจจะเกิดจากทุกขลาภคือเป็นเป็นปัญหาก่อน มีปัญหาก่อน แล้วถึงจะเจอโชคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากการเสี่ยงโชคเนี่ย คนที่เลือกสำรับที่สามเนี่ย มันยังมีเกณฑ์จะได้โชคมาจากในลักษณะของเพื่อน อ่า พวกเพื่อนเก่านะ สังคมเพื่อนฝูง แต่พี่หมอมองว่ามันอยู่ๆเพื่อนคงไม่ได้เอาเงินมายื่นให้เราหรอก มันจะต้องเป็นลักษณะอื่นอะ เช่นโอกาสหรืออะไรต่างๆนะคะ ให้เราได้แบบแสดงความสามารถของเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เงินกลับมา เกิดมาเป็นโชคให้เรา เกิดมาเป็นลาภให้เรากลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นไปใน part นั้นนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สาม ถือว่าพอมี แต่ แต่ถ้าเทียบกับ energy ของสองสำรับอะ ก็ไม่อยาก spoil แต่จะบอกว่าสองสำรับแรกมัน มันยังขึ้นเยอะกว่า เออ สองกองแรกอะ มันยังมีโดดเด่นกว่า กองนี้อาจจะเรื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆไปหน่อยนะคะ หรือถ้าจะมีก็อย่างที่บอกไปแล้วนะ ถ้า part ของการเสี่ยงโชคเนี่ย คุณต้องเสียอะไรบางอย่างไปก่อน อ่ะ มันถึงจะถูก หรือว่าได้มา แล้วมากน้อยก็ไม่เท่ากันอีกด้วยนะคะ อย่างที่พูดเนาะ ย้ำๆเลยว่า แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคน ถ้าใครฟังคำว่าพื้นดวงบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่า เออ แล้วฉันมีดวงไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ต้องไปผูกดวง ถ้าทางโหราศาสตร์ก็ต้องไปผูกดวงหาดูนะคะ มันพอจะบอกได้ว่าคนนั้นน่ะ มีดวงด้านนี้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าทาง tarot ก็คือต้องมาเปิดพื้นดวงดูเท่านั้นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็หวังว่าเป็นคลิปที่ฟังสบายๆนะ ไม่ ไม่ได้อยากให้ทุกคนเครียดนะ ถือว่าเข้ามาจอยสนุกๆนะคะ ฟังเอาเพลินๆนะ เป็น เป็นคลิปฆ่าเวลาก็ได้ บางคนรู้สึกแบบเออยังไม่มีอะไรให้ฟังเลยช่วงนี้ ก็เข้ามาฟังเล่นๆนะคะ ฟังเล่นๆขำๆนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังแล้วก็ มีโอกาสดีๆ ทั้งทางโชคลาภไม่ว่าทางไหนก็ตามนะคะ เข้ามาอย่างที่ทุกคนอยากได้ จะมากจะน้อยก็ขอให้มีนะคะ เพื่อที่จะได้แบบ เออ เป็นกำลังใจให้เราอยากแบบว่าใช้ชีวิตแบบสนุกสนานต่อไปนะคะ ได้มาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญด้วยนะ โดยเฉพาะคนในกองที่หนึ่ง <laughs> คนในกองที่หนึ่งเนี่ยมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง เอ่อ ทำบุญด้วยจะดีมากต่อยอดต่อไปนะคะ เป็นผู้ได้แล้วก็ต้องเป็นผู้ให้บ้าง เป็นผู้รับแล้วก็ต้องเป็นผู้แบ่งปันบ้าง มันจะทำให้เรามีกินมีใช้ไม่หมดค่ะ อันนี้พูดเลยนะ จากประสบการณ์นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกนะ แล้วก็ไว้เดี๋ยวพี่หมอจะคิดหัวข้อที่มันน่าสนใจ ที่มันนอกเหนือจากความรักมาทำบ่อยๆบ้างนะ รู้สึกว่าในช่องตัวเองเรื่องความรักเยอะเหลือเกินนะคะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลานะ เข้ามานั่งฟังนะคะ แล้วก็อยู่ฟังกันจนกันจนจบคลิปจนถึงตอนนี้นี่คือแบบแฮปปี้มากนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในสิ่งที่หวังนะคะ สวัสดีค่ะ